อุ้ยบาน เอาแล้วครับนี่ โอ้สองดอกบักเงเลยครับ เอาพี่น้อง มันครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปอไปสู่ผู้สุขคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวคมอีสานพาม่วนครับมื้อนี้ เลาะป่าคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องครับผม มาเลาะบึงครับจนนี้เห็ดออกนะครับ มื้อนี้บ่าวคมกับพาพี่น้องมาเลาะป่าหาอยู่ของอยู่ของกินอาหารอาหารป่าคือเก่าเหรอพี่น้องครับผมแต่ว่าพี่น้องเขามาไม่กระเพาะแล้วครับนี่ เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยนี่ไหมพี่น้อง ปัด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 พี่น้องเอ้ย อุ้ยเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง พูดนะ พูดนะ ขึ้นไปข้างเทิงพุ่นครับพูดนะ พุ่นมุงกับนี้ครับผม เห็ดเผาะพี่น้องเห็ดเผาะ อุ้ยบังครับ พี่น้องมึง ปื๊ดบัง อุ้ย อู้ไข่ใหญ่แห้งครับนี่ ไข่บักใหญ่เลยครับพี่น้อง อู้มึงไงพี่น้อง อือเห็ดเผาะเห็ดเผาะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผ่าน เกิดมาเลยนะครับ อู้อยากเก็บกันเด้อพี่น้องอู้ กล่องสันเนี่ยขอโทษขออภัยด้วยครับผม โอ้ ผมพี่น้องอู้ แต่เลยใจแต่เลยใจ โอ้ พี่น้องครับ ผมเคลียร์เมื่อกี้นี่ครับนี่ พี่น้องมึง นี่พี่น้อง โอ้ยโอ้ย พี่น้องมานะมามานะครับ ขออย่าเด้อครับกล่องสั่นบ่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแต่กล่องสั่นครับ โอ้ยยังเคลียร์กับอะไรออกมาพี่น้องเอ้ย มาที่มาหาเห็ดปวกครับมื้อนี้ มามาพอเห็ดเผาะก่อนครับมื้อนี้เอา หาเบิ่งแล้วพี่น้อง หาเทียมมีเนาะ อื้อพี่น้องเอ้ย กดครับโอ้ดอกคนหลายๆเลยพี่น้อง พาเบิ่งอีกครับ เอาเอาตะมูเห็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่ อื้อนี่สองไข่ครับ สามไข่พี่น้องโอ้ย โอ้มีครับมีแล้วพี่น้อง ขอโทษนะครับถึงเอามือปัด งาไหมโอ้ มาพี่น้องหากันไปยาวๆครับโอ้ ครับ มาพี่น้องมันมัน เดี๋ยวติดภาพไปหาอีกครับเดี๋ยวพอห้องนี้อีกห้องพออย่างนี้อีกบ่ครับพี่น้องครับผม มาพอห้อยเก่าเพิ่นครับของเก่าเพิ่นที่เพิ่นหาไปแล้วครับ แต่ว่าก็ยังลงเรืออยู่พี่น้องเบิ่งนี่ครับผม โอ้ดีไหมพี่น้อง ขึ้นไม่ไม่ได้นี่ไหม นี่งามๆเลยครับนี่ โอ้นะครับเพิ่นห้อยเพิ่นหาไปครับ แต่ว่าของเขาก็ดี ลองเบิ่งพี่น้องอาจจะเหลืออยู่ ดอกที่ยังบ่ขึ้นครับเอ้า มันมันพี่น้องไม่กินออกกันครับผม นี่บ่าวคมนั่นเด้อพี่น้องบ่ได้ทัดนั่นเด้อ โอ้ยมันนี่พี่น้อง โอ้ยสวยๆเลยครับนี่ เอาครับมันๆครับผม โอ้เลี้ยงของเก่าเขาเจ้าครับนี่ดอกใหม่ๆครับ เอาของละเล็กน้อยไปครับสะสมกันไปพี่น้อง ขออนุญาตบาคำด้วยครับ โอ้ โอ้นี่ เดี๋ยวเอาแบบนี้ครับไม่ต้องไปเอาอย่างไรหรอกพี่น้องนี่เอาซ้ำนี่พอครับเดี๋ยวเป็นเป็นเสียต่อไปครับผม เอามันมันครับ พี่น้องเอ้ยดีใจขากหลายครับเหยียบมันลืมถ่ายคลิปครับพี่น้อง อันนี้ผมเก็บมาแล้วครับนี่กองไว้อยู่ครับนี่ อือนั่นพี่น้อง เห็นบ่ครับอุ้ยเห็ดปวกขาว ดอกใหม่ๆงามๆเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตบาคำ เดี๋ยวพี่น้องโอ้เดี๋ยวครับนี่ สวยๆเลยครับเห็ดปวกเห็ดโคนครับผมเห็ดโคนครับ เห็ดปวกขาวเนาะภาษาอีสานอื่นครับเห็ดปวกขาวครับมันๆครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตหาอีกคนครับผม มาที่มีบ่เนาะครับผม มารอคือเก่าคือเดิมครับ หมู่บ้านนี่ผมกลับมารอที่พี่น้อง เมื่อมื้อเช้านี่ครับ มื้อเช้ามื้อเช้าครับขอโทษขออภัยตอนเช้านะครับผม บ่าวคมก็ได้มาเลาะหมอเก่าเนี่ยครับ แต่ว่าพี่น้อง ห้อยเขาเจ้าหาไปแล้วที่ที่อันบ่าวคมพามาเก็บครับ แต่ว่าพี่น้อง มาเบิ่งกันนี่ครับผม โอ้ย พี่น้องเห็นปะ นั่นขาวๆนะ พี่น้องเห็นปะครับ โอ้ย เห็ดปวกขาวพี่น้อง สองดอกบักย่างงามเลยครับ ขึ้นมาได้จังไดนี่พี่น้อง ขาดสีได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้สองดอกบักงามนะครับ เดี๋ยวฝากผมขออนุญาตครับครับเอาไม้ ไม้กีบออกก่อนครับ ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ ของสั้นเนี่ยขอถูกขออภัยด้วยครับผม โอ้ขาดไปก่อนแล้วพี่น้อง โอ้ดอกนี้ดอกบักไงครับ โอ้พี่น้องขึ้นมาเนาะ อึ๊บ โอ้เข้ามาแล้วครับ โอ้สวยงามเงี้ยครับพี่น้องนี่ โอ้ขายังไงอุบสวยๆเลยครับนี่โอ้เห็ดปวกขาวครับ ของเก่านี่พี่น้องนี่ นะครับเขาก็ต้องมาเบิ่งเรื่อยๆครับเพราะว่า มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะถ้าถ้าดอกยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามันๆครับมันๆครับผม เอาครับไปเลาะกันอีกครับผม ครับ หลังจากเขาเลาะมาโดนแล้วครับผม อู้ในที่สุดเขาก็พอครับพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องเห็นว่าครับเนี่ย นี่ โอ้บังว่าครับพี่น้อง นี่ไหมครับ พี่น้อง เพิ่งครับ โอ้ดอกงามๆแล้วครับพี่น้องครับนี่ ดอกสวยๆแล้วครับพี่เพิ่งครับผม พี่พี่ทั้งพี่ดอกนึงพี่น้องโอ้ย โอ้ดอกนี้งามเงี้ยครับ นี่พี่น้อง ดอกนี้งามเงี้ยครับผม พี่น้องนะ โอ้ขามันเหมือนยาวเลยครับในดอกนี่ นี่สวยๆนะครับนี่ผม เห็ดเผิ่งครับโอ้เห็ดเผิ่งชนิดนี้ หวานครับพี่น้องแซ่บครับนี่ อุ้ยเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตฟังไปก่อนครับ หาไปก่อน นี่มันครับ เดี๋ยวพี่น้อง หาเบิ่งครับหาเบิ่ง มีอีกบ่เนาะแต่เอาเพิ่นที่เกิดเป็นกลุ่มครับเห็ดเผิ่งชนิดนี้ ครับจะอยู่น้ำกันแล้วปักหลายดอกเลยแหละพี่น้องครับผม อ๋อเดี๋ยวบ่าวคมหาก่อนครับเดี๋ยวจะไทยไม่ครับผม พออยู่แล้วครับพี่น้องพออยู่แล้ว พี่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 พออยู่ทั้งไตครับนี่ดอกบางไงนะครับนี่ นี่พี่น้อง โอ้นางงามงามเลยครับ นี่ สามดอกแล้วครับผมนี่ โอ้ดอกงามเลยพี่น้อง เห็ดเผิ่งครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมเปิดผมกัน ขออนุญาตครับโอ้ยหาเบิ่งหาเบิ่งพี่น้อง นี่บ่เนาะ โอ้พออยู่แล้วพี่น้อง โอ้สองดอกบางไงแล้วครับนี่ โอ้พี่น้อง โอ้ตาลายบ่เนาะ กล่องเลี้ยวก็ขอโทษขออภัยนะครับ โอ้เดี๋ยวขาก่อนพี่น้อง โอ้แดกอะไร โอ้ สองดอกบักย่างไงนะครับนี่ เนี่ยพี่น้อง สองดอกบักย่างไงครับ นี่พี่น้อง นี่หาดอกแล้วครับ เอาหาต่ออีกพี่น้องหาต่ออีก ต้องเปิดครับรุ่นนี้ครับต้องเปิด โอ้มีอีกบ่เนาะ ต้องเปิดเบิ่งครับ โอ้ ต้องเปิดต้องเปิดเบิ่งพี่น้อง เอาแต่ว่าบางคนไปทั้งไปดอกนึงครับ เด้อพี่น้องนะถ้าไปเก็บทั้งปีครับ นี่โอ้สองดอกครับพี่น้อง นี่นี่ดอกนึงครับนี่ งามๆนะครับนี่ เด็ดขาครับ โอ้เพียดอกนึงพี่น้อง <laughs> เพิ่งขึ้นอยู่ห่างไหมครับ หัวหนาหลังโอ้ เอายากพี่น้องไปเลย เอาเอาได้เก่าแล้วเนาะพี่น้องเอา โอ้ดอกนี้ก็งามเฮียงครับแต่ว่าเพิ่น ค้างหักใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เกิดว่างามไปเลยครับ โอ้มีบ่ครับมีบ่ เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวพี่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  นี่ครับอีกดอกนึงอ่ะ โอ้หมานเลยพี่น้อง เห็ดเผิ่งครับ แม่นเผิ่งตับเต่าเด้อพี่น้องครับ แม่นเผิ่งตับเต่าที่ ซื้อเพิ่นเผิ่งหยังผมก็จำไม่ได้ครับ โอ้ยสามดอกครับทั้งนี้ นะฮะ แดด <laughs> แดดกระซองพอดีครับ เอาบรรยากาศหาไปพาดพี่น้องมึงดอกนี้ โอ้บักใหญ่เลยครับเนี่ย มึงพี่น้องมึง ปูดมึงพี่น้อง เด้อ เห็นไหม โอ้ ฝ่ามือเบาคมเด็ด พูดอะ พวกมึงพี่น้อง ปื๊ดดอกใหญ่แฮงครับนี่ ปาด พี่น้อง โอ้โห ดอกใหญ่ดอกใหญ่ครับ เอาพี่น้องมันมาแล้วล่ะ เอ้ยดอกมันใหญ่ไหมพี่น้อง เอา เดี๋ยวขออนุญาตหาพี่ครับ โอ้มีคนโน้นพี่น้องเลย ใช่ละ เดี๋ยวไปโคมไปเก็บกันครับ เพิ่งเฮีย หลุดมือแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปกองไปกันแล้วพี่น้องนะ แต่ว่าสวดอกนี่ไหมพี่น้อง บักง่ายเลย ครับ ในหกเจ็ดดอกแล้วครับผมนี่
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม